กุยช่ายกับกุยช่ายงามๆค่ะ เราไม่ได้ตัดกุยช่ายไปทำขนมกัน ตัดแล้วเตรียมมาล้างนะคะ หลังจากที่เราได้ไป ตัดกุยช่ายที่เราปลูกไว้ ทำความสะอาดเรียบร้อยตัดชิ้น เรียบร้อยแล้วประมาณ สี่ร้อย กรัม อัตราส่วนในการทำวันนี้เราใช้กุยช่าย สี่ร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน หนึ่งร้อย กรัม แป้งเท้ายายม่อม ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา และก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งก่อนอื่นเราจะมาทำหลังจากกุยช่ายเนี่ยเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาผสม เกลือค่ะ ใส่ไปเลย เบกกิ้งโซดา น้ำมันพืชประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขยำให้เขาเข้ากัน บางท่านไม่มีเบกกิ้งโซดาก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องใส่ เพราะเบกกิ้งโซดานั้นเขาใส่เพื่อให้สีไม่ดำ ให้เขาเขียว เพราะว่าเราปลูกกุยช่ายเองทำเองเนี่ย อาจจะไม่บางครอบครัวอาจจะไม่ถนัดเรื่องเบกกิ้งโซดาก็ไม่ต้องใช้ ใช้แค่เกลือน้ำมันพืชพอ บางท่านอาจจะบีบน้ำออกนะคะ เราไม่บีบเราพักไว้แค่นี้ ใช้น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนะคะ แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ แป้งมัน แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลใส่เลยค่ะ ผสมให้เข้ากัน ผสมผสมแป้งสามอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำตาลเนี่ยเราก็จะน้ำร้อนมาใส่เลยค่ะ สาเหตุที่ใส่น้ำร้อนเพราะว่าเราจะต้องไปนึ่ง นะคะ มันเป็น แป้งมันผสมอยู่ด้วย ถ้าเพื่อนใช้เฉพาะน้ำเย็นมาผสมเนี่ยนะคะ ไม่ได้นะ เพราะแป้งมันเนี่ยเวลาผสมน้ำเย็นแล้วเนี่ย นึ่งไม่สุกนะคะ ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ คนไปเลย บางคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม เอาน้ำเย็นผสมเลยไม่ได้หรอ ถึงแม้ว่าเราจะไปกวน ก็ไม่สุก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ น้ำส่วนที่เหลือใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำเย็น หลังจากใส่น้ำเย็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นวดได้เลยค่ะ คนให้ละลายเข้ากันก่อนที่เราจะนำไปกวนนะคะ พอเราผสมแป้งได้แบบนี้แล้วเราจะไปกวนเลยนะคะ เอาไปกวนก่อนที่จะเอากุยช่ายลงนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนี้เลยค่ะ เราจะกวนด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแรง พอได้แบบนี้เพื่อนปิดไฟเลยค่ะ นะคะ ปิดไฟ ผักกุยช่ายที่เราเตรียมไว้ใส่เลยค่ะ พอใส่ผักเสร็จเพื่อนก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเราคนเข้ากันได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ถาดนึ่ง นะคะ ถาดนี้นะคะ เราต้อง เอาน้ำมันพืชใส่รองก้นหน่อยนะคะ เพื่อน เราจะนึ่งประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ให้เขาสุกดีๆนะคะ ตอนนี้เราก็นึ่งมาได้แล้วนะคะ สามสิบกว่านาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักไว้เขาเย็น ก่อนตักเสิร์ฟ หรือเอาไปทอดต่อนะคะ เดี๋ยวเราไป อันนี้เราพักไว้ในระดับ เย็นแล้วนะคะ ถ้าเราจะทานแบบนี้เลยก็ได้ ตักเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ หรือจะนำไปทอดก็ได้ เรามาดูกันนะคะ สำหรับน้ำจิ้มวันนี้ไม่ได้ทำให้ชมนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่เราทำทานกับ ขนมจีบนะคะ เดี๋ยวจะให้สูตรน้ำจิ้มง่ายๆไว้ นะคะ เราก็จะมา เอาออกจากถาด ตัดชิ้นตามชอบเลยนะเพื่อนนะ ทานกับน้ำจิ้มได้เลยเพื่อน นะคะ ราดๆแบบนี้ได้เลย นะคะ หรือจะเอาไปทอดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดให้เพื่อนชมด้วย บางคนชอบทานกรอบๆนะคะ ก็เอามาทอด ถ้าทอดทานนิ่มๆก็นึ่งเสร็จทานได้เลย เรามาตักให้พอดีคำนะคะ หลังจากทอดแล้ว น่าทานมากเลย นะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ถ้าปลูกกุยช่ายไว้ หรือถ้าไม่ได้ปลูกก็ซื้อตลาดได้เลยค่ะ ลองทำทานง่ายๆแบบนี้เลย นะคะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับ การทำขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ